ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปล่ามังกรกันนะฮะ โอเคมากับคุณเบลคุณฟีฟ่านะฮะนี่ โอเคเดี๋ยว ไปกันเลยไปนอนก่อน
ไปเลย เปิดคลิปตอน ทำลูกที
ไป
มันนอนไม่ได้วะเอาเน็ตดี ใส่ชุดเกราะได้ไหม
ก็นี่มีชุดเกราะ
อ่ะ
netherite เต็มชุดแล้วนะฮะ คุณเบลไปหามานะฮะ
กี่โมงเนี่ยไอ้
โอเค ใส่ไป
กี่โมงกี่โมง ไปว่า
ฮันแน่ มีซ่อมแซมกับป้องกันนะฮะ
เร็ว จุดเกาะดีๆไป
ของที่เตรียมไปก็
จบดีๆป่ะ
มีอะไรไม่มากนะฮะ ก็เตรียมแอปเปิลทองไปด้วย
ป่ะเร็วจบดีๆ
น้ำยา โอเค ไปกันเลยดีกว่า ไปหา
ไป
ไป
ไป เปิดประตูได้ ไปดูกันว่ามันจะไปทางไหนอะ มาดิ
เอิ่ม
เฮ้ยมาดีวะ
โอเค
ตรงนี้นะ
ไปเรา
ป้าชนกันก่อนจริง
ตามผู้รู้ไปดีกว่านะฮะ
งั้น คือทางแบบแค่จุดเริ่มต้นนี่แหละ
ไปทางนี้
ไปกัน เดี๋ยว
วิ่ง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 ไป
ว้าว ต้องไปถึงก่อนที่จะค่ำนะ ตามไม่ดีอย่าหลงทางตอนทำคลิปนะจ๊ะ เสียหน้านะเสียหน้านะ
<laughs> ไม่หลงไหม
เสียหน้านะ
ดูซะบ้างกูใคร ไม่เคยหลง
ไม่เคยหลงทางหายขุดจากวัย ขุดลงไปวัย20แล้วโผล่วัย60มันคืออะไรดิ ฟิสิกส์เลยวะน่ะ
วาร์ป เกมมันวาร์ป
โคตรแย่เลย มีอันนี้ได้ว่าบ่อละวาวเนี่ย มันจะไม่ป่าไหมว่า มันจะเกิดการแหลกครั้งที่ใหญ่ปะ
ถ้าเราไม่มามันก็ไม่ไหม้ก็ได้
อ๋อ ว้าว ลงโดดไม่ขึ้น
เฮ้ย
ต้องรอ ต้องรออีก เดินให้แบบถึงแล้ว ให้ออกจากป่านี่ก่อนนะกัน แล้วไปโยนใหม่อีกที ไม่รู้ออกตอนไหนนะวะ
คนดวงดีโยนแตกทุกรอบ
ดูไม่ได้ แบมบู
พี่ไอ้นี่หายตัวไปแล้วไปไหนหมดแล้ววะ
ฮะ
ไป
บ้าไอ้ โอ้ย
ไปบอกพี่กันเดี๋ยวค่อยตามไปแล้วกัน
พูดถึงไอ้จื้อ
มีคนหายตัว
แล้วมึงทำไมไม่ตามเพราะว่า ต้องรอยฟ้าใช่
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะค่ำเยี่ยว
เบลสนใจทำบ้านต้นไม้ไหม
ไม่
เนี่ยต้นไม้สูงๆอย่างเงี้ยเออ
ไม่ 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 ไหนว่าวะ
เดินช้าจังวะ
ไหนว่า ทำไมไม่เดินตามวะ
950เหรอ
-950กับ-950อ่ะ เด็กคล้ายๆเลย นั่นไงมันนำไปแล้วนู่น
เดินช้าบอกแล้วเดินช้า
กับผียังเดิน เดินหายเอง ไอ้ฟ้ามันอยู่แถวนี้ไหม อุ้ย ไอ้ฟ้าอยู่แถวนี้แน่ๆวะ
กูจัดการเอง
มัน มาสำรวจอะ ไป โดนล็อก
โอ้โหเปิดโลกใหม่แหลกแหลกจัง
เอาที่สองมา
นี่ มัน drop เหล็กด้วยเว้ย
มาตีอีกรอบ อยู่ไหนวะ ทางโน้น เริ่มเลี้ยวแล้วเริ่มเลี้ยวแล้วใกล้ถึงแล้วจะมืดเดียว ไม่ต้องสนซอมบี้สน skill ไม่ต้องสน skeleton ซอมบี้นะวิ่งอย่างเดียวเลย แตกกาวมันใหม่ครับ มีเยอะมีเยอะ20 กว่าลูก แต่ครับไม่ได้วะ
รวยรวย
เออรวยผมโคตรซื้อเลย นะ
No no you know
ไม่เอาดีไม่เอาอยู่ในเขาดีว่า มันไม่อยู่ในเรา เรื่อง แต่ทำไมต้องขึ้นเขาตามวะ
ขึ้นมาหาไง
ตัวต้องขึ้นเขาด้วย ว่า
ว่า
เนี่ยได้เวลาทดสอบ Feather Falling เนี่ย ฟังดู สองหัวใจ
เฟเตอร์
เบล
กิน
บอล
เราต้องวางแบบนี้หรือว่าเบล
ต้มกัน
ไม่ทันไม่ทันวาง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปนะ <laughs> ลืมวางน้ำไม่ทันเลย เดี๋ยวเจ๊
เป็นไง
เป็นไงขี้โม้จัดเลย มา เดี๋ยว หนึ่งสองสาม อ้าวเดี๋ยวเขาวิ่งด้วย
อยู่ในเขา
เดี๋ยว เนี่ยอยู่ไหนเรา
แต่ละ
นั่นไหน
โอเค
ไม่จมดินไม่จมดิน
อยู่ในเขาหรือเปล่า
หึ
ว่านะ
เอาแล้ว
เอาจมดินเฉยเลยจมดินไหม
จม
เอาหน่อย ดินออกมา
ไป
อยู่แถวนี้อ่ะขุดเลยไหม
มีพวก ขุดไม่แตก เออไม่แตกตามกินนรก
โอ้โห แต่ละคนรัวกันจัง โอ้โห โอ้โห
จะทำประตูนรกกลับ ไม่ใช่ทำประตูนรกตั้งไปก่อนแล้วค่อยนั้นไป ค่อยทำประตูนรกว่ามันนี่ เก็บเป็นไป ลองโยนนักก้อนไหม ที่แบบโล่งๆอยู่เดี๋ยวทำเนี่ย ป่ะ จุยจุย
ไปทางนู้น
ทางนู้นเหรอ โอเคหายไม่ต้องตาม ทางนู้นอ่ะไปคุยทางนี้แล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่
เอา
เร็วเร็ว วาง
ว้าว โอ้โหบันได
ไปทางไหนก่อนไปทางไหนก่อน
ไปทางนี้ก่อน
เดี๋ยวทิ้งขยะก่อน
ขยะสด
ทางไหนทางไหน
ทางนี้ทางนี้
ทางไหนจะเลือกเรื่องนึง
ทางนี้ก่อนมา
อันนี้ตัน
ตันเออไปทางนี้ก็ได้ ตัน
มีท่อนอะไรจุ้ยโอ้ทันนะ
เออไม่มีฐานเว้ย
ตรงทาง
เวลมีทัดอยู่ไป
โอ้โหหนังสือกูเจอแฟ้มหนังสือ มันต้องมีกล่องใช่ไหม แฟ้มหนังสือมันต้องมีกล่องใช่ไหมหรือว่ากูจำผิด นี่ไงนี่ไงกล่อง กูจะขึ้นกล่องยังไงวะ
ไอ้จุ้ยมึงชอบนอกเรื่องมาเนี่ยแล้วมาสำรวจ
เอ้าเบล
วัวสาม วัวสี่
เฮ้ยเข็มทิศเอาเข็มทิศมา
เนี่ยรู้แล้วทำไมมึงถึงชอบลงล่างเนี่ยแบบเนี้ย
ฮะ
เก็บของอ่ะ หนังสือดีนะมีคือมีพก โปรเทค3แล้วก็ฟอร์จูน3 F3
เมื่อกี้มาจากทางนี้ใช่ไหมเรามาจากทางนี้ใช่ไหม
ทางนี้อ่ะ ตันตัน กลับกลับกลับ
ตันเบิร์ด แจม ไม่มีอะไรเหรอ เออไม่มี
อันนี้จังวะกดตัน
นี่ไงทางที่เรามาเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ว่าเดี๋ยวทางข้างล่างอย่างเดียวไอ้จุ้ยเดี๋ยวทางผิดเองบอกแล้วว่าไปทาง แมวแมปบั๊กไม่ประตูไม่ตลก
เออถ้าเจอแมปแบบประตูครบเลยเนี่ยดีจัดจัด
เดี๋ยวเสียทางทางนี้ก่อนนะ
ขุดรูก่อนเถอะกูว่า
จะไม่มีอะไร อันนี้เป็นน้ำพุที่น้ำพุมันแตกแล้ว
หืมเฮ้ยนะ
ไม่ใช่น้ำพุดิ ดูยังไงเป็นน้ำพุอะไร
มันมีเสานี้ด้วยเหรอกูไม่เคยเห็น
เออใครได้ขึ้นอุดน้ำ เอาคุณกิ๊บเปอร์เปอร์เปอร์ ตันตันเงี้ยวไม่เอาหน่ะประตูอย่างนี้ไม่เอาน่ะ จบเลยนะ
นี่ไอ้เหี้ยประตูอยู่
บักแบบบักแบบประตูไม่มีนี่ไม่เอาน่ะ
ไป ที่อื่นมันจะมีไหม
พี่ทางลงอยู่ว่ะจุ๊ยใครมีทางมั้ง
ไม่มีเว้ย
เอามาทำทานไม่ลงครับทอดดิมีสติ๊กอยู่ อันนี้
เนี่ยเจอแล้วไหมนี่
ครับ หาห้องนั้นก่อนเลย ไม่สนของนั่นนะ
ไม่มี ไม่มีเลย
ไม่เหมือนแบบมันบักอย่างเงี้ยดู
เอ้า อุ้ย
มาคือ
ว่ามันแปลก
โอ้ ใหญ่ยังวะ
ๆเฮ้ยน้ำพุ
แยกกันเลยก็ได้ไหมว่าหาเดี๋ยวนี้ไม่น่าเจอนะ
เอ็กซ์ลอตกูเจอเอ็กซ์ลอต
นี่ทางตันอีกแล้ว กดทิ้งมันเถอะไป ทางขึ้นเงี้ย
โอ้โห โอ้โห
ส่งเร็วกว่า การไม้
ทางรถไฟได้ด้วย
โอ้โห
เหมือนรถไฟติดกันเลย ไอ้มันไม่เคยมาทีอ่ะ ไม่เจอเลยเหรอจริงจังไหมเนี่ย
มีอะไรตั้งเยอะแยะ
มี creeper โอ้
โอ้โห
บักหรือเปล่านี่จะไปดูดิ
ยอดอะไรวะเนี่ยเหมืองกี่เหมืองมันติดกันอยู่นี่ ตั้งเลยตั้งรางรถไฟ
เดินใหม่ไหมเร็ว
นะ
เดินใหม่ไปเลยเร็ว
เจอกล่องสองกล่องเลย
เฮ้ยไม่เจอจริงดิ ต้องสี่กะ
เฮ้ย ที่อื่นมันจะมีไหม
มันมีไว้ด้วยแบบบั๊กแบบไม่มีประตูอ่ะ
อ๋อ กล้องกลัว
ไม่มีไม่มี
ดูให้
ไม่มีเลย ประตูมันซ่อนอยู่หรือเปล่า โอ้โห เจอเหมืองรถไฟ ก็ part นี้ก็คือเรามาเจอ Stronghold แล้วนะ แต่เราหา ที่ warp ไม่เจอนะฮะ ก็เดี๋ยวมาหากันต่อ part หน้านะฮะ